ร้านนี้ตึงสดตึงลำ ขนาดผมอยู่เมืองพานต้องขับรถมากิ๋นเถิงตี้ ลานทะเลเผาสบบง อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา ร้านนี้กุ้งสดตั๋วเป๋นๆ บุฟเฟ่ต์ 359 บ่จ๋ำกัดเวลา มาครับ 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 วันนี้เฮาอยู่ตี้ร้านลานทะเลเผาสบบง อำเภอภูซาง พะเยา สำหรับก๋านเดินตางผมเริ่มตี้สามแยกแช่แห้งเจียงคำ ขับผ่านอีซูซุเจียงคำ ขับขึ้นไปเรื่อยๆ จ๋นเถิงแยกตลาดสบบง อำเภอภูซาง ตรงแยกไฟแดงตลาดสบบง หื้อเลี้ยวขวา ร้านลานทะเลเผาจะอยู่ติดถนนตรงข้ามกับเทศบาลตำบลสบบงเลยนะครับ อะลาลาลา แม่กิ๊บคนชอบบุฟเฟ่ต์เนาะ ยิ้มแฉ่งเลยก่ะงานนี้ นอกจากทะเลเผา ขนมของทานเล่นของหวาน ไอติม ผลไม้ต่างๆ นานา น้ำเปล่า น้ำผลไม้ตี้นี่ทานฟรีบ่อั้น แต่บ่รวมเครื่องดื่มในตู้แล้วก็น้ำแข็งเน่อครับ โซนนี้สาระชอบจังเลย โดยเฉพาะกุ้งดองกับปูม้าดองเนาะครับ ปูเนื้อตี้นี่สดขนาด แต่บ่ได้มีทุกวันนะครับ แต่กุ้งสดตั๋วเป๋นๆ ดิ้นดะๆ อย่างอี้ มีหื้อปี้น้องเอาอา ตักขึ้นมาเผามาลวก สดๆ กั๋นไปเลยทุกวัน นอกจากนั้นแล้วก็จะมีแมงดาทะเล ปูม้า ขาเก หอยแครง แมงภู่ ปลาหมึกก็มี คนใดมักหอยและอาหารทะเล มีตึงหมูบุฟเฟ่ต์ ขอหื้อมาโวยโวย หั้นปี้น้องเอาอาเหย ซอไปเลยละกำนี้ <laughs> อย่างว่านะครับ ร้านเด็ดพะเยา มาเน่อครับ ปี้น้องเอาอา อำเภอภูซาง อำเภอเจียงคำและใกล้เคียง ร้านลานทะเลเผาสบบง บุฟเฟ่ต์ 359 ไม่จำกัดเวลา ละอ่อนน้อยส่วนสูงบ่เกิน 130 เซน คิดเพียง 199 ละอ่อนน้อยส่วนสูงบ่เกิน 100 เซน ทานฟรีนะครับ โปรโมชั่นสุดพิเศษ ทุกโต๊ะแถมฟรี ต้มยำหม้อไฟทะเลฟรีทุกโต๊ะครับผม สุดยอด เอาละครับ ได้เวลาแล้วก็ตักบุฟเฟ่ต์ตึงทะเลตึงหมูกระทะ มักอันใดก็ตักอันนั้น ตักมอกเฮากิ๋นอิ่มเนาะ ถ้าบ่อิ่มบ่ปอค่อยมาตักเพิ่ม เพราะว่าตี้นี่บุฟเฟ่ต์เปิ้นบ่จ๋ำกัดเวลาอยู่แล้ว ตักแล้วกิ๋นบ่หมดบ่เสี้ยงกิ๋นเหลือ เปิ้นป๊าบเน่อ ก็ลืมบอกไปว่ามาหนึ่งถึงสี่ท่าน ฟรีหนึ่งเต๋า เลือกเอาได้ว่าจะเป๋นเต๋าหมูกระทะหรือปิ้งย่าง ถ้ามาห้าท่านเลือกได้สองเต๋า ถ้าใครอยากได้เต๋าเพิ่มก็บวกแหม 59 แต่เฮาสามารถขอเติมทานฟรีได้ตลอดเลยนะครับ หั้น น้ำสมุนไพรนี่ลุกตังใดมาหา ยกเหียก่อนสักคา แอมกุ้งแจ้น้ำป๋า แอมหอยนางรมสดๆ อย่างอี้ แวรี่กรูเลยครับ ปิ้งย่างหมูกระทะก็สุกดีแล้ว ขอกิ๋นลำๆ สักกำ ขนมอันนี้บ่ฮู้ว่าจื้อหยังนะ แม่กิ๊บบอกว่าลำขนาดเลย ลองไปจิ้มผ่อเต๊อะ กุ้งสดๆ ตี้เฮาเอามาเผาก็สุกแล้วครับ ยอกป้อยอก มีตึงกุ้งเผา มีตึงกุ้งแจ้น้ำป๋า ส้มๆ นี่คือน้ำพริกนะครับเนี่ย ผมยกซดไปตวยเหมาะขนาดเลยครับ ปี้ๆ ตี้มาด้วยกั๋นก็จัดบ่พักเลยเนาะ เผากุ้งกั๋นเรื่อยๆ หอมสดๆ ไปทั่วร้าน สะใบายนางลวก จิ้มน้ำจิ้มอย่างอี้ เหมาะกำแล้วครับ เอาอาปี้น้อง แม่กิ๊บจัดตึงกุ้ง จัดตึงหมูกระทะ ปี้อ้ายเปิ้นเป๋น FC เอาหยังมากิ๋นแลง สุดยอด <laughs> ถ้าทานบ่แฮงอย่างตี้ว่าครับ เปิ้นมาเปลี่ยนหื้อฟรีนะ เอาละครับ จังหวะนี้ตะวันเปียงปากแก้วบ่ขอรอใผแล้วนะ มักอันใดก็กิ๋นอันนั้น มักกุ้งกิ๋นกุ้ง อันนี้กุ้งดองซีอิ๊ว หวานกรอบเหมาะขนาด หอยนางรม แกะแล้วมาผสมน้ำจิ้ม หีบไปอย่างอี้ลำแต๊เนาะปี้น้อง ปูม้าดองนี่ก็หวานขนาด ซอกกุ้งเผาฉ่ำๆ ดูดมันกุ้งจุ๊บๆ กุ้งเผาหอมๆ ขลุกน้ำพริกไปอย่างอี้ เหมาะแต๊ๆ ครับ คนใดบ่กิ๋นกุ้งเผา ตี้นี่เปิ้นก็มีหม้อหื้อลวกกุ้งลวกหอย ไว้คอยบริก๋ารหื้ออยู่นะครับ สายบุฟเฟ่ต์ สายทะเล สายหมูกระทะ ปี้น้องเอาอาตางอำเภอเจียงคำ อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยาและใกล้เคียง มาเต๊อะครับ บุฟเฟ่ต์ตี้นี่สุดยอด ร้านลานทะเลเผาสบบง คนใดมักกุ้ง มักหมึก มัก